ท่านคะเสี่ยแป้งอัปเดตหนะคะตอนนี้
ครับครับ
ยังไงคะมองสถานการณ์อ่ะมองภาพรวมภาพกว้างกันนะ เสี่ยแป้งตอนนี้ออกมาแล้วก็เหมือนเป็นโดมิโนนะไปทั่วเลย
คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่าเราต้องแยกเรื่องการกระทำความผิดของเสี่ยแป้งเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและไม่สนับสนุนสิ่งที่เสี่ยแป้งทำตอนนี้
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนก่อนแต่ว่าสิ่งที่ ในมุมของ การรับเรื่องราวร้องทุกข์ ของรัฐบาลเนี่ยนะครับ มันหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะมาร้องทุกข์เนี่ยเราก็ยินดีที่จะรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับแล้วประเด็นไหนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการส่งผ่านข้อมูลดังกล่าวแล้วให้เขา
อืม
ดำเนินการตรวจสอบอันนี้ต้องแยกเป็นสองทางนะครับในทางการกระทำของเสี่ยแป้งถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอยู่นะครับ
อืม
นี่คือสร้างความเข้าใจให้กับทางสังคมได้รับทราบก่อนว่า
ค่ะ
สิ่งที่ทำเนี่ยผมไม่ได้มีส่วนได้เสียหรือว่า ทางรัฐบาลเอง จะมาช่วยเหลือ แป้งหรืออะไรก็ไม่ใช่อีกเช่นเดียวกันครับเราถือว่าการกระทำความผิดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายส่วนการเรียกร้องเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าที่ยื่นมาในเรื่องในเงื่อนไขอยู่7ข้อนั้นเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่เป็นจริงหรือไม่อย่างไรก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สื่อสังคมเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ก็เลยต้องเป็นหน้าที่ที่ต้องรีบดำเนินการนะครับเพราะว่า จะปล่อยให้มันยืดเยื้ออย่างนี้ไปมันก็ สูญเสียงบประมาณด้วยนะครับเจ้าที่ต้องลงพื้นที่เพื่อไปควานหาตัวผมก็ถึงได้คิดว่า
อืม
วิธีหนึ่งที่ทางทนายความของทางเสี่ยแป้งเขาประสานมาเนี่ยผมก็เลยคิดว่าการพูดคุยในเรื่องของสิ่งที่จะเป็นลักษณะของข้อเรียกร้องมีอะไรบ้างที่เราดำเนินการให้เขาได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ไม่ได้สูญเสียงบประมาณแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นแต่เพียงว่า ทำความจริงให้ปรากฏถ้าหากว่าเสี่ยแป้งเองเนี่ยนะครับเข้าใจในส่วนนี้อยู่เนี่ยก็ต้องมองว่าการกลับเข้ามามอบตัวการกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันจะทำให้ความจริงเนี่ยได้ปรากฏชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้ว
ครับ
ตัวเขาเองเวลานี้หลบหนีอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่าจะหลบหนีอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามเถอะนะครับหากว่าเขากลับมาอย่างมีชีวิตอยู่นะครับมันก็เป็นผลดีแน่นอนสำหรับการที่เขา ยื่นเรื่อง ร้องทุกข์ทั้งหลายเขาเข้ามานะครับเขาก็จะ
อืม
ได้พูดได้ชี้แจงนะครับหรือว่าเขาได้พูดผ่านยังทนายความเนี่ยอย่างนี้ครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าที่เขาอยู่ข้างนอกแล้วไม่สามารถที่จะ พูดคุยได้อย่างทางตรงนะฮะต้องฝากผ่านมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ที่หน่วยงานต่างๆเขากำลังดูแลอยู่เนี่ยมันก็มีความยากลำบากพอสมควรครับ
ครับ อืมพี่ธนกฤตฮะจดหมายขอความเป็นธรรมของเสี่ยแป้งเนี่ยยังมีแค่ฉบับเดิมฉบับเดียวคือที่เขียนด้วยลายมือชื่อแล้วก็มี7ข้อ
ค่ะ
นั้นถูกไหมฮะ
ต้องเรียนนี้ครับว่าจดหมายเนี่ย มีสามฉบับฉบับแรกเป็นผู้ต้องขังรายอื่นแต่เสี่ยแป้งเนี่ยลงลายมือชื่อเป็นพยานนะครับอันนั้นคือมีผู้ต้องขังทั้งหมด393รายที่
อืม อืม ครับร้อง10 หน่วยงาน
ร้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่มีการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับส่วนเรื่องที่สองก็คือเป็นการร้องเรียนมายังว่ามี
ครับ อืม
หน่วยงานของกรมราชทัณฑ์นะครับมีการ ทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อืม
แล้วก็เรื่องของอาหารที่มีราคา
ครับ
สูงกว่าปกติอย่างเงี้ยครับมันก็เลยมีประเด็นเป็นหนังสือฉบับที่สองส่วนฉบับที่สามก็คือ7ข้อเรียกร้องซึ่ง7 ข้อเรียกร้องนั้นก็คือเป็นทั้งหมดที่ยื่นมา2ฉบับเป็น7ข้อเรียกอยู่ใน7ข้อเรียกร้องนี้แหละครับ
อืม ของเสี่ยแป้งโดยตรงครับ ทำไมเขาต้องเลือกพี่ธนกฤตให้ออกมา เดินหน้ายื่นแทนให้ทำไมไม่เป็นคนอื่นฮะ
ไม่ใช่ต้องเลือกผมครับ
อืม
ผมบังเอิญว่าอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ท่านรองนายกสมศักดิ์เนี่ยมอบหมายให้รับเรื่องราวร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งก่อนส่วนประเด็นที่สองคือทนายชัชวาลเนี่ยเป็นทนายความซึ่งผมเนี่ยเดิมก็มีอาชีพเป็นทนายความเช่นเดียวกันซึ่งก็อยู่ในกลุ่มที่เรารู้จักกันแบบพี่น้องในการทำงานในร่วมอาชีพเดียวกันอยู่แล้วนะครับประเด็นต่อมาก็บังเอิญว่า
ครับ อืม
ทนายชัชวาลเองเนี่ยก็มีความสนใจในทางการเมืองด้วยซึ่ง
อืม
ก็เป็นเลขาธิการพรรคชาติรุ่งเรืองซึ่งทาง พรรคเนี่ยคนในพรรคผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยเขาก็รู้จักกับผมส่วน
ครับ
ค่ะ
ตัวก็เลยมีการประสานมาทางนี้ว่าจะขอยื่นข้อเรียกร้องก็คือมาปรึกษาหารือแหละครับผมก็เลยคิดว่าถ้าการปรึกษาหารือก็ขอเป็นประเด็นทางจดหมายมาจะเหมาะสมกว่าเพราะว่าเป็นคลิปวิดีโอมาอย่างที่เห็นกันอยู่นั้นเนี่ยมันก็คงจะ
อืม ครับ
ลำบากเพราะว่าเป็นการกล่าวหาเจ้าที่อย่างเดียวล้วนๆเนี่ยมันก็จะดู ไม่เหมาะสมและตรวจสอบยากแต่ถ้าหากว่ามีพยานหลักฐานและมีเอกสารที่สามารถให้เราตรวจสอบได้เนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ต้องยื่นเรื่องเอกสารด้วยแล้วก็มีเอกสารอื่นประกอบหรือมี
ครับ
การอ้างอิงหรือเส้นทางการเงินที่มีมาถึงเนี่ยมันก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง3หน่วยงานที่ผมได้ยื่นไปนะครับก็ตรวจสอบดังนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเป็น
ครับ กระบอกเสียง
ทำความรู้จักส่วนตัวหรือจะไปเป็นกระบอกเสียงให้ใครไม่ใช่หรอกครับมันเป็นการทำหน้าที่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
อืม
ตลอดเวลา30กว่าวันเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมมองเห็นว่าในเรื่องของการสูญเสียงบประมาณเนี่ย มีมากแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าที่ก็ใช้สภาพกำลังด้วยใช้งบประมาณในการที่จะต้องตามหาตัวเสียแป้งตรงนี้เนี่ยมากพอสมควรก็เลยคิดวิธีว่าถ้าใช้วิธีการพูดคุยนะครับความต้องการของเขาได้โดยผ่านสื่อกลางของเขาเนี่ยนะครับที่เขาไว้ใจเนี่ยแล้วประสานมายังหน่วยงานของรัฐบาลที่เขามีความไว้ใจก็บังเอิญว่าเขา
อืม ครับ
มีความไว้ใจว่าเขาอยากจะพูดคุยผ่านผมผมก็ยินดีที่จะเป็นตัวกลางดังนั้นผมไม่ได้เป็น
อืม
คนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอกครับก็ถือว่าเราเป็นตัวแทนของรัฐบาลในการที่เราจะรับฟังปัญหาไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนด้านในหรือด้านนอกเรือนจำก็ตามเนี่ยเรารับฟังทุกอย่างหมดอยู่แล้วล่ะครับแล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็การเจรจาเนี่ยผมเชื่อว่าการใช้ภาษีพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็จะได้ไม่ต้องไปใช้ในงบประมาณส่วนนี้ละครับถึงยังไงก็ตามมันก็เป็นภาษีของพี่น้องประชาชนอยู่ดีซึ่งถ้าสิ่งที่เราทำตรงนี้เนี่ยมันได้มรรคได้ผลนะครับก็เป็นประโยชน์นะครับไม่ต้องมีการสูญเสียไม่ว่าจะสูญเสียด้วยเรื่องใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียแล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่า
อืม อืม
สิ่งที่ผมทำเนี่ยไม่ได้สูญเสียงบประมาณแต่อย่างใดครับ
อืม โดยปกติถ้าพี่จะรับเรื่องร้องเรียนจากใครสักคนเนี่ยโดยปกติทั่วไปอะนะฮะ ก่อนจะรับหนังสือเนี่ยต้องคุยกับเจ้าตัวก่อนไหมครับว่าไอ้สิ่งที่คุณจะร้องเนี่ยมันอะไรยังไง หรือกรณีอย่าง
อ๋อเขาคือผมไม่ต้องคุยกับเจ้าตัวเพราะว่า
อืม
คนที่ยื่นเรื่องนี้เนี่ยจริงๆหลักๆคือทนายความเป็นคนยื่นฮะ
ทนายนอกจากเอาหนังสือมายื่นกับพี่แล้วเนี่ยได้มีความในใจจากเสี่ยแป้งมาถึงพี่ได้ไหมฮะ
เขาก็พูดฮะว่าเขาประสงค์ที่จะยื่นผ่านทางผมเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่ายื่นถึงผมเนี่ยมันก็ถึงท่านรองนายกสมศักดิ์เทพสุทินมันก็ถึงท่านนายกเศรษฐาทวีสินเช่นเดียวกันเพราะว่าตอนนี้ก็คือผมทำเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลเนี่ยผมก็อยู่ที่ทำเนียบนี่แหละครับ ดังนั้นเรื่องราวมันก็ต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทราบตามลำดับผู้บังคับบัญชาอยู่แล้วครับ
อืม อืมถามพี่ตรงๆว่าตัวพี่เองเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับเสี่ยแป้งไหมฮะ
ค่ะ
ไม่เคยฮะไม่เคยคุยเลย
เคยคิดอยากจะคุยไหมฮะเคยขอคุย
ไม่เคย
พยายามในการที่จะต่อสายถึงเขาไหมคะ
ไหมฮะ อืม
ไม่ได้คิดตรงมุมนี้เอาที่เขาสะดวกใจดีกว่าครับเพราะว่า
อืม
เราไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเราไปกดดันเขา จนเกินไปนะครับเรายังอยากจะใช้
เสี่ยแป้ง อืม
ที่ช่องทางตรงนี้เป็นช่องทางที่เขาคิดว่าเขาสบายใจว่าเขาจะพูดคุยกับเราแล้วได้รับความปลอดภัยเนี่ยแล้วก็สบายใจที่จะพูดเปิดเผยความจริงที่มีอยู่เนี่ยผมว่า สิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมจะใช้หลักการนี้ครับ
ตอนนี้เสี่ยแป้งใช้ใครเป็นช่องทางผ่านในการปล่อยข้อมูลข่าวสารนะฮะ
เรื่องการผ่านข้อมูลข่าวสารเนี่ยผมไม่ทราบแต่ว่าข้อมูลที่มาถึงผมเนี่ย
อืม
ทางตรงนี่ก็คือทนายความเป็นหลักครับผมไม่ได้พูดผ่าน สื่อกลางอื่นครับ
แสดงว่าถ้าสมมติพี่ธนกิจอยู่ตรงนี้ถ้าจะอยากรู้อยากทราบก็ทนายชัชวาลถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ส่วนทนายชัชวาลเนี่ยข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นคอนเทนต์ตรงนั้นจะมาจากไหน
จะมา ครับ
ก็ไม่ทราบได้หรือว่าทราบฮะ
ก็ไม่ทราบได้เพราะว่าผม คือ โลกแห่งความเป็นจริงต่อให้เราไปถามเขาคงไม่บอกผมหรอกครับว่าอยู่ตรงไหนเพราะเขาก็รู้ว่ายังไงผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่ดีถูกไหมครับ
เอ๊ะ
ค่ะ
ยังไงเขาก็ไม่บอกหรอกครับแต่ว่าเราใช้ความรู้สึกว่าวันนี้เขาต้องการ
อืม
ยื่นเรียกร้องมาว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมไม่ได้รับความเป็นธรรมคุณบอกมาเราก็จะเป็น หน่วยงานที่จะเข้าไปบอกต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยให้มันมี การแก้ไขในส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยว่ามีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามันจริงหรือไม่สิ่งที่เขาพูดมานะครับก็ทำสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
เจ้าหน้าที่หรือคนที่เกี่ยวข้องกับคดีความเนี่ย ต้องเป็นคนตอบ
อืม
คนที่จะตอบได้ก็คือหน่วยงานของแต่ละหน่วยงานดังนั้นผมถึงสรุปความได้เป็น3หน่วยงานเมื่อวานนี้ก็เลยเมื่อวันก่อนก็เลยได้ไปยื่นเรื่องตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านธนกฤตเวลาเราสื่อสารกับแป้งเนี่ยคือเป็นการสื่อสารทางเดียวเขามีแต่ฝ่ายส่งข้อความมาให้เราหรือเรามีการถามกลับหรืออะไร feedback ไปเพื่อให้ไปบอกต่ออะไรถึงเขาบ้างไหมคะ
เขาดูทีวีเราฮะ
อืม
เขาดูทุกช่องทางที่เราสื่อสารเป็นอาจจะเป็นทีวีทางหลักหรือจากข่าวสารที่มีอยู่ณขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาทราบอยู่ ถ้าเขาไม่ทราบอยู่เขาคงไม่ตอบออกมา หรือว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงด้วยวิธีการสื่อสารกับเราเป็นคลิปวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่อย่างเงี้ยครับก็จะเห็นได้ว่า ผมพูดไปหนึ่งข้อว่าผม ไม่สามารถทำข้อที่หนึ่งได้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกระบวนการที่ทำในชั้นศาลเนี่ย
ค่ะ
เราจะไปละเมิดอำนาจศาลไม่ได้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าคลิปที่3ออกมาเนี่ยไม่ได้พูดถึงประเด็นอื่นก็พูดถึงประเด็นที่ผมบอกว่าผมไม่สามารถที่ จะทำเรื่องนี้ได้เพราะ มันยังอยู่ในชั้นอุทธรณ์นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยไม่มีเงื่อนไขที่จะต้องพูดอะไรมากกว่านี้ผมก็ยืนยันเสมอว่า สิ่งที่ทำตรงนี้ไม่ใช่เป็นการต่อรองแต่มันเป็นเรื่องที่คุณไม่สบายใจเรื่องอะไรคุณพูดออกมา
ค่ะ
แล้วเราก็จะแก้ไขตรงนี้ให้แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าจะมาบอกผมว่า ต้องไม่ดำเนินคดีต้องให้เขาไม่ต้องติดคุกไอ้อย่างนี้เราทำไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนครับไอ้เรื่องลักษณะแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องนี้แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเจ้าที่ของรัฐที่ดำเนินการ ในเรื่องคดีความของเขาซะมากกว่าครับ
ค่ะเรื่องของแป้งนี่จะเป็นยังไงต่อเราจะปล่อยให้สื่อสารกันแบบนี้เป็นโมเมนตัมไปอย่างนี้เรื่อยๆหรือยังไงคะเราได้แนะนำไปไหมว่า
ผมบอกแล้วฮะว่าผมยื่นเรื่องให้กับหน่วยงานนี้ก็ถือว่าหน้าที่ของผมตรงนี้ได้
มอบตัวเถอะ
เสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเองจะต้องมอบตัวแล้วผมก็บอกเขาผ่านทางทนายความไปแล้วว่าการที่ไม่มอบตัวเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าถูกจับได้นะครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าการที่คุณจะใช้สิทธิ์ในการประกันตัวเนี่ยมันก็ยากขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณกลับมามอบตัวคุณถูกเพิ่มโทษในเรื่องของการแหกหักหลบหนีเนี่ยก็เป็น เรื่องโทษที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับแล้วก็ คดีความคุณก็ยังอยู่ในชั้นอุทธรณ์นะครับและการยื่นประกันตัวก็ยังคงสามารถทำได้ก็เป็นแต่เพียงว่าทนายความต้องไปวางแผนในการประกันตัวเนี่ย ซะก่อนว่าจะวางแผนประกันตัวอย่างไรครับ
อืมเอ๊ะมันมีผมไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลจากพี่ธนกฤตไหมว่า5
ค่ะ
วันมอบตัว
อืม
ใช่พี่พูดไหม
อ๋ออาจจะเป็นเรื่องความเข้าใจคลาดเคลื่อนผมใช้คำว่า
เอายังไงฮะ
เมื่อผมมีการดำเนินการสิ่งเหล่านี้เสร็จนะครับ ก็บอกผ่านทางทนายความทนายความก็บอกว่าให้เวลาเขาใช้ความคิด 4-5 วันนะครับโอกาสที่เขาจะมอบตัวเนี่ยก็มีดังนั้นเนี่ยคำว่า 4-5 วันที่มีโอกาสจะมอบตัวเนี่ยก็อยู่ที่เขามองว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้เนี่ย เขาบรรลุตามที่เขาตั้งใจหรือไม่อย่างไร
คำว่าเสร็จเนี่ยอ่ะฮะ
อันนั้นแหละครับ ไม่ใช่ว่า 4-5 วันนี้เขาอีก5วันเขาต้องมามอบตัวเขายังไม่ได้ยืนยันกับผมหรอกครับว่าอีก 5วันเขาจะมามอบตัว
อ่า อ่าแล้วเข้าใจถ้าเขานอกจากเสร็จแล้วเนี่ยยังต้องตึกตรองก่อนด้วยซ้ำว่าจะมาไม่มาแต่ว่าคำว่าเสร็จเนี่ยคือเดินสายยื่นเรื่องให้เสร็จถูกไหมฮะคำว่าเสร็จคือจบตรงนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับคำว่าเสร็จของผมนี่คือเรื่องนี้เนี่ย มันได้รับการ
ยื่น
ส่งผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขาคิดว่าหน่วยงานเนี่ยไม่
อืม
คนในกระบวนการ ส่วนนี้นะครับไม่ได้ให้ความเป็นธรรมแก่เขาผมถึงต้องยื่นเรื่องตรงนี้ให้หน่วยงานที่เขา ต้องได้รับทราบครับแล้วก็แก้ไขก็จะเห็นได้ว่าท่านอัยการสูงสุดท่านก็ได้ดำเนินการในการที่จะ สั่งย้ายอัยการท่านหนึ่งที่มีชื่ออยู่ในส่วนนี้อยู่นะครับก็เขาก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับ
แสดงว่าณเวลานี้ก็ยังอยู่ในเงื่อน4-5 วันคือให้ตัวเสี่ยแป้งได้ตึกตรองนึกคิดดูว่าจะมอบตัวไหมถูกไหมพี่ก็ยังไม่ได้มีสัญญาใดๆออกมา
อ๋อถูกฮะก็เป็นเรื่องที่เขาต้อง ทบทวนในเรื่องนี้นะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกเสมอว่า ถ้าถูกจับได้ มันไม่ดีกว่า การที่ มอบตัวแล้วถ้าเกิดว่ามอบตัวมันก็ยังเป็นผลดีก็อย่างน้อยที่สุดเขาก็ได้หนีไปเพราะเขาคิดว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็แค่ออกมาพูดในมุมนี้มากกว่า
อืม
ครับ
ส่วนตัวพี่อยากให้มาไหม วันที่ 25
โอ้ก็อยากให้กลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแน่นอนฮะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมัน ไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าสังคมเองเนี่ยก็ติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ หนีไปยังไงก็ไม่มีความสุขแล้วครับกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถึงแม้ว่าจะต้องติดคุกเนี่ย ติดคุกยังไงก็มีวันออกนะครับเพราะว่า ไม่ได้โทษหนักถึงขนาดว่าเขาไปฆ่าคนตายก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วมีอะไรรับประกันเขาไหมอะตอนนี้แป้งเขาก็พูดตลอดนะว่าถ้าเกิดเขาอะไม่น่าจะโดนจับเป็นอะเขาพูดอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อ๋อก็ถ้าติดต่อมอบตัวอย่างไรก็ตามเราก็ต้องมีมาตรการในการคุ้มครองความปลอดภัยอยู่แล้ว
ค่ะ
วันที่ 25 ธันวาคมศาลชั้นต้นนัดพิพากษาคดีที่พยายามฆ่าผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
อืม
มีโอกาสที่จะเห็นท่านคุณแป้งเสียแป้งมาฟังคำพิพากษาไหมฮะ
ก็คือที่ผ่านมาเหมือนมีคดีความหนึ่งเขา เขาไม่ได้มาฟังคำพิพากษาศาลเลื่อนอ่านไปเนี่ย
น่าจะอันนี้ฮะ
ดังนั้นถ้าเกิดยังไม่มาก็ต้องโดยขั้นตอนศาลก็เลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไป แล้วก็อาจจะถึง กระบวนการในการอ่านคำพิพากษาลับหลังก็ได้ครับอัน
ลับหลัง อืม
อืม
นี้ก็เป็นขั้นตอนของศาลอยู่แล้วเขาต้องไปชั่งน้ำหนักดูครับ
ค่ะ
เออ
ว่าเขาควรจะมอบตัวหรือไม่ควรจะมอบตัวเพราะว่าอย่างไรก็ตามเขาก็มีครอบครัวมีลูกมีภรรยาที่เขายังต้องดูแลมีธุรกิจที่เขาต้องดูแลวันนี้มันอยู่
ค่ะ
ที่ไหนก็ไม่ทราบเนี่ยมันติดต่อสื่อสารกันก็ลำบากนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นคิดว่าการมอบตัวเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีอะไรเขายังติดต่อกันในความยังได้พบยังได้เห็นหน้ากันนะครับ
ค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยใครที่เข้าช่วยเหลือเขาก็ถูกดำเนินคดีหมดถูกไหมครับดังนั้นผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นประโยชน์ต่อใครหรอกครับเขาคนเดียวที่หนีได้แต่
ค่ะ
อีกหลายสิบชีวิตในเวลานี้เนี่ยต้องกลายไปเป็นผู้ต้องสงสัยไปด้วยกลายเป็นผู้ต้องหาไปก็มีนะครับและท้ายที่สุดเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะครับผมว่าเรื่องนี้คุณแป้งก็ต้องดูว่าการเรียกร้องตรงนี้เนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อคนหลายฝ่ายครับ
ค่ะแต่ท่านธนกฤตพูดอย่างนี้เหมือนแนวโน้มที่แป้งจะมอบตัวเนี่ยตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงไหมคะที่เท่าที่
อืม
ผมยัง
ฟังจากทนายจากหลายๆท่าน
ผมก็ยังคิดว่า ข้อเรียกร้องทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ในหมวดนี้แล้วดังนั้นเนี่ยก็ไม่ควรจะมีเงื่อนไขอื่นซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาเขียนในจดหมายอยู่แล้วว่าถ้าเขาได้รับความเป็นธรรมเขาก็จะกลับมามอบตัวดังนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ได้ยื่นครบหมดแล้วเพียงแต่ว่าการ action ของแต่ละหน่วยงานเนี่ยจะทำอะไรแบบไหนอย่างไรนั่นก็เป็นเรื่องของหน่วยงานที่จะต้องมีการ action เรื่องสิ่งเหล่านี้ครับ
ค่ะ
อืมอืม
คุณธนกฤตมาเราวางตัวเรามีบทบาทในเรื่องนี้อย่างเงี้ย ทางเอาละเรื่องนี้มันกระทบทั้งอัยการนะ อาจจะมีตำรวจด้วยมีศาลด้วยมีต่อสายกันมาบ้างไหมคะมีหรือมีใครส่งสัญญาณส่งซิกว่าเอ้ยเบาๆหน่อยหรือยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีหรอกครับเพราะว่าผมทำหน้าที่ตรงไปตรงมาตามกรอบหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นะครับไม่ได้ไป รังแกใครกลั่นแกล้งใครผมสื่อสารทางตรงเอกสารมาแค่ไหนอย่างไรถึงใครผมก็ส่งให้ตามหน่วยงานที่คุณไปตรวจสอบเอานะครับแต่ว่าเราก็มีหน้าที่แค่มอนิเตอร์ว่า สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันถูกต้องเป็นธรรมแค่ไหนอย่างไรในฐานะที่เราเป็นนักกฎหมายด้วยเหมือนกันเนี่ยเราก็ควรที่จะต้อง พิจารณาในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันอย่างรอบคอบซึ่งผมก็นำเรียนท่านสมศักดิ์เทพสุทินเป็นระยะอยู่แล้วนะครับท่านก็ให้ดำเนินการตามที่ กรอบอำนาจหน้าที่ทำได้ครับ
อืมพี่ธนกิจครับครับ
ยังไงก็ ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือว่าจะคิดจะช่วยเหลือเสี่ยแป้งไม่ใช่หรอกครับผมมีแต่อย่างเดียวคือทำอย่างไรให้เสี่ยแป้งกลับมามอบตัว
ครับ พี่ธนกฤตได้ติดตามข่าวสารเสี่ยแป้งตั้งแต่แรกเลยไหมตอนหนีออกจากโรงพยาบาลแล้วก็การหนีไปบนเขาบรรทัดเจ้าหน้าที่ไปไล่ล่าเกิดการประทะจนนำมาสู่การปล่อยคลิปได้ตามแต่ต้นไหมฮะ
ก็ดูเป็นระยะระยะเฉยๆครับเพราะว่า
เออ
ไม่ได้มีหน้าที่แล้วเพราะเดิมเนี่ยเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยเราอาจจะต้องติดตามเรื่องนี้นะครับแต่ว่า
ครับ จะ อืมอืมจะถามแบบนี้ฮะ
ตอนนี้ไม่ได้มีภารกิจหน้าที่นี้
ครับครับ
ก็ดูตามสื่อที่มีการนำเสนอข่าว
ครับ
เป็นระยะเท่านั้นเองแหละครับแต่ว่าไม่ได้ทราบไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่ได้
ครับครับ ครับ
คิดว่าเสี่ยแป้งเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะว่าผมถือว่าเป็นผู้ต้องหาในการ
ครับ
หลบหนีนะครับเป็นผู้ต้องหาที่ศาลมีคำพิพากษาว่ามีความผิด
ครับ ครับ
นะครับ
ครับจะถามแบบนี้ฮะพี่
ดังนั้น ไม่สนับสนุนเขาแล้วครับ
ครับจะถามแบบนี้ฮะประเมินศักยภาพของเสี่ยแป้ง จะไปตลอดรอดฝั่งไหมฮะ
ถ้าหนีไปต่าง
จากตั้งแต่หนีโรงพยาบาลหนีไปบนเขา
อืม
ผม
มีคนพาลงเขามีคนพาไปต่างประเทศมีคนช่วยปล่อยคลิป
อ่าตอน
ทำได้
ดูสุขภาพดีน้ำเสียงดีเขียนจดหมายร้องทุกข์ได้
ก็ทำ จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่เขาทำมาเขาหลบหนีได้หรือว่ามีคนช่วยเหลือ ไปตามประเทศเพื่อนบ้านเรามีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน
อืม
แล้วหนีไปเนี่ยเขาจะหนีไปไกลแค่ไหนเพราะเขาไม่ใช่ หลบหนีคดีการเมืองที่อาจจะมีการขอลี้ภัยทางการเมืองอะไรทั้งหลายมันก็ไม่ใช่
อ๋อ
เขาเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีความคือคดีอาญา
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะไปอยู่ในประเทศอื่นแบบผิดกฎหมายเนี่ย เขาก็อยู่ลำบากเพราะถ้าเขาเจอเจ้าหน้าที่ของในพื้น ในประเทศนั้นๆเนี่ยจับตัวส่งกลับมาได้มันก็ถูกจับตัวส่งกลับมาอยู่ดีนะครับหรือว่า ในเวลานี้ที่เขามายื่นเปิดเรื่องไว้เนี่ยนะครับก็มีหลายคนที่เขา ก็ต้องถือว่าหลายคนที่เขายื่นเรื่องแล้วเอ่ยชื่อมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็อาจจะ มีความไม่ปลอดภัยเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย การที่เขายังจะหลบหนีอยู่เนี่ยผมว่า ไม่ได้มีประโยชน์และผมยังเชื่อมั่นว่า เขาน่าจะกลับมามอบตัวเป็นแต่เพียงว่าคงต้องให้เวลาในการที่เขาจะต้องทบทวนเรื่องราวอีกสักนิดหนึ่งครับ
อืม เออ สังคมอาจถามหาหลักฐานละแป้งปล่อยคลิปออกมาได้พูดออกมาได้เขียนหนังสือออกมาได้หลักฐานละแป้งมีไหมปล่อยมาสิ
อืม
ก็มันก็มีหลักฐานบางส่วนเนี่ยที่เขายื่นมาเนี่ยมีบางส่วน
อืม
มีทั้งหล
โอนเงินั
กฐานเรื่องเส้นทางการเงินอันหนึ่งที่ผมได้เปิดไปแล้วนะครับ
อืม อืม
ที่เห็นว่าต้องไปตรวจสอบว่าจริงไหม
อืม
อันที่สองก็คือ เรื่องของตัวบุคคลที่มันมีนักโทษแม้จะเป็นนักโทษในเรือนจำก็ตามเนี่ย ก็ตำรวจก็ต้องไปสอบสิครับว่าเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เนี่ยได้กระทำการดังกล่าวจริงหรือไม่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย
อืม
คนต้องเกือบ400คนนะครับมันก็ควรจะมีหลักฐานอะไรบางอย่างว่า คนคนนี้เคยมาทำอะไรกับเขาบ้างอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องที่มีส่วนในคนที่ถูกทำร้ายร่างกายมันต้องมีบาดแผลหรือมีร่องรอยก็ให้คุณ
ครับครับ
ส่งตรวจสิครับให้หมอตรวจสิครับ
ครับครับ ครับ
ว่ามีจริงหรือไม่อย่างไรใช่ไหมครับ
อ้าวอ๋อได้พี่
แล้วในเรือนจำเองเนี่ยก็มีวงจรปิด เกือบทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
ดังนั้นก็ตรวจสอบได้เหมือนกันคือแต่ละอันเนี่ยผมว่ามันตรวจสอบได้หมดแหละครับเป็นแต่เพียงว่า
ครับครับ อืมอืม
จะทำงานกันแค่ไหนอย่างไรก็
ครับ
เป็นเรื่องของหน่วยงานที่จะต้องพิจารณากัน
ได้ฮะพี่ฮะสุดท้ายจริงๆที่ว่าแป้งเองก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยไม่ทราบว่าเขาดูทีวีเขาดูผ่านหน้าจอมือถือพอจะรู้ไหมฮะ
อืม
เขาส่งอินเทอร์เน็ตได้
อืม
<coughs>
ไม่น่าจะจับยากเนาะดูแล้วอะ
เขาส่งข้อมูลผ่านอิเล็กทรอนิกส์ได้เนี่ย
YouTube อ่า
ค่ะ
ก็แสดงว่าเขาก็ติดตาม ข่าวสารจากเราได้
อ๋อ
ค่ะมีใครอยู่กับเขาไหมคะ
อ่า
ไม่ทราบอะฮะ
ติดตัว
<laughs> ถ้าถามผม แต่อย่างที่ผมบอกผมสื่อสารมัน
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เนาะ
อย่างเดียวเป็นหลักเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับครับได้ครับพี่ธนกิจขอบคุณนะครับ
ครับ ยินดีครับ
ค่ะท่านธนกฤต
สวัสดีครับ
จิตรอารีรัตน์ค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีค่ะ